ให้บรรลุเป้าหมายประเทศไทยเราก็จะ
อืม
กลายเป็นประเทศประชาธิปไตยอันสมบูรณ์เหมือนกับนานาประเทศ
ค่ะ
และประชาธิปไตยของเรานะสิทธิของประชาชนจะเป็นสิทธิที่ยั่งยืน
อืม
ตลอดไปนะคณะนิติราษฎร์ตั้งความหวังไว้นี้นะว่า นะเพราะว่ามีคนถามใช่ไหมฮะว่าถ้าทำอย่างนี้แล้วเนี่ยนะจะเป็นการช่วยคุณทักษิณหรือเปล่านะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นอะไรก็ตามที่คันหัวใจของพวก
ค่ะ อืม
แมงสาบกับพวกอะไรนะฮะ พวกสลิ่ม
สลิม
หลากสีทั้งหลายเนี่ยนะเพราะพวกนั้นนะฮะมองสรรพสิ่งเนี่ยนะ
ค่ะ
ด้วยสายตาของการเกลียดทักษิณ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่ไม่ว่าจะทำไงก็ตามเนี่ยนะฮะก็ต้องถามไปก่อนว่าจะทำเพื่อทักษิณหรือเปล่า
อืม
นะฮะคณะที่แรกก็ตอบได้ดีมากบอกว่า คุณทักษิณเองเนี่ยนะก็จะมีอายุอยู่ไม่เท่าไหร่
อืม
นะคือมันก็เป็นธรรมดาของสังขารมนุษย์เนี่ยนะครับแต่ว่ามาตรการปฏิรูปเนี่ยนะครับถ้าทำแล้วเนี่ยมันจะยืนยาวสืบไปยิ่งกว่าอายุคุณทักษิณอายุใครทั้งสิ้น
อืม
นะครับประเทศไทยก็จะเป็นประเทศที่เป็น ประชาธิปไตยสมบูรณ์นะเหมือนอย่างอเมริกาเหมือนอย่าง
ค่ะ
อังกฤษฝรั่งเศสสวิตเซอร์แลนด์อะไรต่ออะไรเขานะฮะ
ค่ะ
ซึ่งอันนั้นครับมันจะยิ่งกว่าคุณทักษิณยิ่งกว่าใครทั้งสิ้นนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ผมเห็นด้วยอย่างยิ่งนะครับ
ค่ะอาจารย์ หลักใหญ่ๆเลยเนี่ยนะคะสองประเด็น
ครับ
สอง หัวข้อใหญ่กันละกันนะคะของการเสวนาเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ก็คือเรื่อง รูปแบบของการได้มานะคะซึ่งคณะที่จะมา ทำการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ครับ
นะควรจะมีทางคณะนิติราษฎร์เนี่ยเขาเสนอรูปแบบของเขาเหมือนกัน
ครับ
นะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือกรอบเนื้อหา
ครับ
นะใช้คำว่ากรอบเนื้อหาหมายความว่า มันคือประเด็นหลักๆนะคะที่คิดว่าควรจะต้องมีการแก้ไข
ก็คือการปฏิรูปอะไร 4 5 อันที่เราว่ากัน
นะ แล้วก็เนื้อหานั้นจะเป็นอย่างไรคือแนวคิดของนิติราษฎร์เนี่ยเขาเสนอไว้ชัดเจนเลย
ใช่ครับ ดีครับ
ทั้งหมดมี 15 ประเด็นค่ะอาจารย์
15 ประเด็นใช่ไหมครับ
ค่ะ ทีนี้วันนี้นี่เราจะควรจะคุยกันเรื่องไหนดีคะอาจารย์คือเราเอากรอบเนื้อหาก่อนเลยไหมหรือว่าจะพูดเรื่อง
เอา รูปแบบก่อนรูปแบบก่อนดีกว่าผมเองเนี่ยผมเป็นคนหนึ่งที่เห็นด้วยกับรูปแบบของนิติราษฎร์อย่างยิ่งนะฮะ
รูปแบบใช่ไหมคะ ได้ค่ะ อ้าวเหรอคะ
แต่ไม่ได้เห็นด้วยอย่างสมบูรณ์นะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาว่ากัน
เดี๋ยวฉัน อะไรนะคะทบทวนให้พี่น้องฟังนิดนึงสำหรับท่านที่ไม่ได้ไปฟัง
ครับ ได้ครับเอาเลยครับ
ในการเสวนานะคะอาจารย์ก็คือทางนิติราษฎร์เนี่ยเขาเสนอว่าให้มีรูปแบบขององค์กรยกร่างและจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่นะคะ
ครับ
แล้วเขาก็เสนอกระบวนการการยกร่างและจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่เอาไว้เสร็จเรียบร้อยเลย
ดีครับอ่ะ
คือเป็นแพ็กเกจสมบูรณ์มากอะ
ดีครับดี
เรียกว่าใครเนี่ยที่ไปฟังนี่นะคะอาจารย์แล้วก็เอาเนื้อหาเนี่ยมาทบทวนดูเนี่ยนะคะดิฉันว่าต่อยอดนิติราษฎร์ได้เลยนะนำเสนอนี้ต่อไปได้เลยในสภาอะไรเนี่ยใช้ได้เลยนะคะ
ดีครับ ครับเดี๋ยวอาจารย์หวานเราอ่านข้อเสนอต่อไปซึ่งอันนี้กลายเป็นเรื่องใหญ่
ชื่อองค์กรเลยไหมอาจารย์
ชื่อองค์กรครับชื่อ
องค์กรผู้มีหน้าที่ยกร่างและจัดทำรัฐธรรมนูญนี้นะคะเขาเสนอว่าคณะจัดทำรัฐธรรมนูญนิติรัฐและประชาธิปไตย
ดีมากครับ
คือแทนที่จะเป็นสภาร่างรัฐธรรมนูญ
ครับ
มันลอยอาจารย์นะคะถ้าเกิดกำหนดไว้เลยว่าประชาธิปไตยนะ
ครับเพราะฉะนั้น อันนี้มันชัด
และนิติรัฐนะก็คือ rule of law ที่เป็นมาตรฐานสากล
ดีครับ ดีครับเพราะฉะนั้นก็นี่นะครับเห็นได้ชัดว่าข้อเสนอของนิติราษฎร์ที่เสนอครั้งนี้เนี่ยนะ
ใช่ไหมคะ
ยกเลิกหรือไม่เอาสสงนะครับ ไม่เอาสสง
ไม่เอา คือการที่จะแก้291ให้มีการตั้งสสรเนี่ยไม่เอา
คณะนิติราษฎร์ไม่เอา
นะ
ซึ่งอันนี้ผมขอเติมตรงนี้นะครับ
ค่ะ
เป็นอันนึงที่ผมเห็นด้วยอย่างยิ่ง
เหรอฮะ
ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยชอบสสงนะครับ คือจริงๆเอางี้คือแต่เดิมเนี่ยผมคิดว่า ถ้าจะเอาสสงก็ได้ตั้งสสง แต่ ผมคิดว่าถ้าตั้งสสงนะครับ ในกรอบที่ผมคิดว่าควรที่จะดีเนี่ยต้องมี2อย่าง
ค่ะ
คือ1นะฮะสสงมาจากการเลือกตั้งอันนี้โอถ้าจะมีนะครับ
ค่ะ
โอเคอันนี้ถูกต้อง2สำหรับสสงที่อาจจะต้องมีนักวิชาการอะไรมาเข้าร่วมนั้นจะต้องมีการกำหนดคุณสมบัติว่านักวิชาการนักนิติศาสตร์นักรัฐศาสตร์ทั้งหลาย ที่เคยเข้าร่วมกับเผด็จการหรือสนับสนุนเผด็จการ นะจะไม่มีสิทธิ์เข้ามาเป็น สมาชิกร่วมนะสสงในครั้งนี้นะ
ค่ะ
หมายถึงใครก็ตามที่เคยร่วมร่างรัฐธรรมนูญ50เคยเป็นสมาชิกสภา ของ
คมช.
คมช.เคยเป็น อะไรนะสภาร่างรัฐธรรมนูญ50อะไรทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
ไม่มีสิทธิ์นะ
ค่ะ
เราไม่ต้องการมือร่างรัฐธรรมนูญ50มาร่างฉบับใหม่เอางี้ดีกว่า
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะเอาอย่างนี้นะครับถ้าจะเอาสสงก็เอาแบบนี้แต่ผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่เอาดีกว่า
<laughs> อืม
ผมคิดว่าข้อเสนอของนิติราษฎร์เนี่ยนะครับให้มีกรรมการ25คนอันนี้ถูกต้อง และผมคิดว่าดีกว่า
ก็คือนิติราษฎร์เนี่ยเขาเสนอว่าคณะจัดทำรัฐธรรมนูญนิติรัฐและประชาธิปไตยเนี่ยจะประกอบด้วยกรรมการ25คน
ครับ
ให้ผู้แทนสภาผู้แทนราษฎรเลือก20คนค่ะอาจารย์
ดีฮะ
วุฒิสภาเนี่ยเลือก5คน
ใช่ครับ
นะคะโดยที่บอกว่า5คนนี้สำคัญนะ
ครับครับ
5คนนี้เนี่ยให้สวที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยเลือกได้3คน แล้วก็ให้สวที่มาจากการแต่งตั้งเนี่ยซึ่งไม่มีความชอบธรรมตามระบอบประชาธิปไตยให้2คนคือนี่เป็นความเมตตาอย่างสูง
ซึ่งตรงนี้ผมเป็นตรงเดียวที่ผมไม่เห็นด้วย
ไม่เห็นด้วยนะอาจารย์
ผมคิดว่า
ไม่ต้องมีสวมาเลือกด้วย
สวลากตั้งนะฮะไม่ควรมีสิทธิ์อะไรเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับถ้าจะมีการเลือกตั้ง5คนโดยสวที่มาจากการเลือกตั้งเท่านั้นที่มีสิทธิ์นะครับนะสวจอมปลอมพวกนั้นไม่ควรจะมีสิทธิ์อะไร
หรือเราไม่มันจะพูดลำบากอาจารย์งี้เราก็เป็นเฉพาะสสอย่างเดียวดีไหม
ผมคิดว่าสวก็ได้ฮะ
จะไม่ชอบธรรม
สวเลือกตั้งก็ไม่สวที่มาจากการเลือกตั้งผมคิดเขาชอบทำพอเขาเลือกอีก5คนได้ครับ
ค่ะ นะคะ
แต่สวลากตั้งนะผมไม่เอานะครับ
แต่ว่า
ผมไม่เคยเห็นว่าไอ้พวกนี้ชอบทำแม้แต่คนเดียวนะครับ
สวลากตั้งเขามีบทบาทเยอะนะอาจารย์เขาออกมาแล้วนะคะคำนูณสิทธิสมานนะคะก็ออกมานะคะให้สัมภาษณ์ทันทีนะคะเกี่ยวกับการ ข้อเสนอของทางนิติราษฎร์นะคะแต่ว่าก็เป็นมุ่งประเด็นไปที่ในส่วนของเนื้อหาที่นำเสนอนะ
ครับ ครับครับ
ยังไม่ได้มาพูดถึง เรื่องของรูปแบบอันนี้เท่าไหร่
คราวนี้อย่างนี้ คุณคำนูนออกมาพูดนะครับผมรับฟังในฐานะของคุณคำนูนแต่ไม่ได้รับฟังในฐานะของการเป็นสวเพราะผมคิดว่าการเป็นสวของคุณคำนูนไม่ชอบธรรม นะแต่ถ้าคุณคำนูนในฐานะที่เป็นนักหนังสือพิมพ์เป็นคนที่เสนอ นะ
ค่ะ
ผมคิดว่าผมฟังได้นะฮะดังนั้นผมฟังคุณคำนูนในแง่นี้ นะครับ
ค่ะ
โอเค
ทีนี้ ที่สำคัญเลยเนี่ยสถานะขององค์กรนี้จะเป็นองค์กรตามรัฐธรรมนูญหมายความว่าต้องมีการแก้รัฐธรรมนูญสิอาจารย์
ถูกที่ก็ยังไงก็ต้องแก้291อยู่แล้ว
นะ แก้ 291แล้วก็ให้
ใช่ครับเพราะว่า
อันนี้ลงไป
คือไม่ว่าจะแก้รัฐธรรมนูญยังไงก็ตามเนี่ย ก็ต้องแก้ 291นะอันนี้มันเป็นไปตามเงื่อนไข
ค่ะ ซึ่งอาจารย์นิติราชเนี่ยนะคะบอกว่าในกรณีที่มีการยุบสภาผู้แทนราษฎร นะคะจะไม่กระทบกระเทือนต่อการดำรงอยู่ของการปฏิบัติหน้าที่ของคณะจัดทำรัฐธรรมนูญนิติรัฐและประชาธิปไตย
ครับ ดีครับถูกต้องครับ
นะคะ คือจะต้องให้เขียนกำหนดไว้เลยนะคะแล้วจะต้องให้ดำรงอยู่
ดีครับดี ดีครับ
นะ ไม่สูญไปตามการยุบสภา
ไม่สูญไปตามการยุบสภางั้นไม่สูญไปตามการรัฐประหาร
ทีนี้รัฐประหารนี่จะป้องกันได้ไหมเดี๋ยวอีกประเด็นหนึ่งนะคะแต่จะทันกันไหมยังไม่ทราบนะคะ
นะฮะ
แต่ที่ข้อเสนอที่ทางนิติราษฎร์ดิฉันเห็นประเด็นอย่างหนึ่งอาจารย์ว่า
ครับครับ
คือมันต้องให้ไวไง
ต้องให้ไวดี
ทีนี้ถ้าเกิดใช้วิธีนี้เนี่ยมันจะได้เร็วใช่ไหมเพราะว่าเขาก็ค่อนข้างจะวางกรอบเวลาไว้ว่าทั้งหมดทั้งปวงนี้สามารถจะใช้นะกรอบการยกร่างรัฐธรรมนูญ30วันรับฟังความคิดเห็น60วันยกร่างรัฐธรรมนูญนะคะรายมาตรา60วัน
ถูกนะครับ ครับ
นำร่างรัฐธรรมนูญเข้าสู่สภาเพื่อรับฟังความเห็น และอภิปรายมาตรา60วันค่ะ
ครับ
นำความเห็นของรัฐสภากลับไปพิจารณาแก้ไข30วัน ร่างรัฐธรรมนูญให้ประชาชนศึกษารณรงค์ก่อนออกเสียงประชามติ30วัน
ครับ
ประชามติลงเสียงประชามตินะคะ ทั้งหมดทั้งสิ้นนี้ไม่เกิน10เดือน
โอเคดีมากครับ
นะคะทันไหมคะก่อนจะถูกรัฐประหาร
ไม่คือ ครับ คืออย่างนี้คือที่ผมไม่ค่อยเห็นด้วยกับสสงมันคืออย่างนี้ฮะ คือผมคิดว่าก็ในเมื่อประชาชนเนี่ยนะครับคือผมเห็นด้วยในหลักการเลยนะครับว่า
ค่ะ
เมื่อประชาชนเลือกพรรคเพื่อไทยพรรคเพื่อไทยก็โฆษณามาแต่ต้นว่าจะแก้ รัฐธรรมนูญแล้วต้องไปให้ประชาชนเขาเลือกสสงใหม่ทำไม
อืม
ผมคิดว่าสสงจึง ไม่มีความจำเป็นในแง่นี้ครับ ดังนั้นนะครับ
อาจารย์คะ
คราวนี้ ที่พรรคเพื่อไทยเสนอ ให้มีการเลือกสสงก็มีเหตุผลเดียวเท่านั้นเอง คือพรรคเพื่อไทยกลัวข้อครหา
อืม
ว่าเดี๋ยวจะมาคล้ายๆมาร่างรัฐธรรมนูญเพื่อคนคนเดียวหรือเพื่อพวกตัวเอง
รวบอำนาจ
หรือเพื่อพวกตัวเองแต่ผมยืนยันว่าอย่างนี้นะครับ ที่พวกท่านเนี่ยนะครับ ฉีกรัฐธรรมนูญทำรัฐประหารเนี่ยนะท่านไม่เห็นต้องไปถามใครไม่เห็นต้องมีสสงไม่เห็นต้องมีอะไรเลยท่านก็ฉีกนะเอารถถังมานะฮะ
ค่ะ
แล้วทำไมล่ะ เราจะทำให้มันถูกต้องเนี่ยนะทำไมมันต้องยืดยาดต้องมานำขั้นตอนอะไรแบบนั้นผมคิดว่ามันไม่ต้อง
ค่ะ
เอาอย่างที่นิติราษฎร์เสนอเนี่ยดีนะครับเพียงแต่แก้นิดเดียวนะครับให้สวที่มาจากการเลือกตั้งเท่านั้นที่มีสิทธิ์เลือก
อืม
ไม่ควรจะไปรับรองความชอบธรรมของสวเลือกตั้งอีกแล้ว นะครับดังนั้นผมมีข้อเดียวผมติงนิติราษฎร์นะฮะ
ค่ะ ถึงนิติราษฎร์เลย
ติงนิติราษฎร์ตรงนี้เลยผมคิดว่า ไม่คว
คือนิติราษฎร์ก็มีลักษณะประนีประนอมสูงนะอาจารย์
รอย่างยิ่งเลยนะครับที่จะให้ความชอบธรรมใดๆกับสวพวกนี้นะครับสวะจริงๆนะครับพวกนี้
อืม ค่ะ
นะครับ
อาจารย์ทีนี้ แต่ดิฉันขอนิดนึงว่าถ้าเกิดว่ามันมีสสรเนี่ยมันจะไม่ดี ในประเด็นนี้หรอกหรืออาจารย์ก็คือทำให้ประชาชนเนี่ยมีโอกาสเข้ามามีส่วนร่วม นะคะเพราะถ้าเกิดว่าจำกัดอยู่ที่กรรมการ 25 คนเนี่ยโอกาสที่พี่น้องประชาชนเนี่ยจะได้เสนอตัวเข้ามาเป็นหนึ่งในผู้ยกร่างนะคะเสนอตัวเข้ามาคือมีการแข่งขันแล้วก็ เรียกว่าเหมือนกับแสดงอุดมการณ์ของตัวเองอ่ะมันดิฉันมองว่าตรงนี้มันจะเหมือนมันจะทำให้การนำสู่การรณรงค์ตอนที่ลงประชามติเนี่ยมันจะง่ายมากเลยนะถ้าเกิดพี่น้องประชาชนมีส่วนร่วมสูงตั้งแต่ขั้นตอนแรก
ก็อาจจะดีก็ได้แต่ผมคิดว่าเราก็สามารถจะจัดให้ประชาชนเนี่ย ในขั้นตอนที่นิติราษฎร์เสนอจะเห็นว่ามีขั้นตอนที่ประชาชนสามารถเสนอได้เหมือนกัน นะครับคราวนี้ผมคิดว่า
แต่อาจารย์ก็ทราบว่าการเสนอมันก็คือรับฟังไปงั้นน่ะไอ้ประชาพิจารณ์เนี่ยดิฉันพูดตรงเลยเห็นมาเยอะแล้วมันไม่ได้มันเหมือนไม่จดบันทึกอ่ะ
การเลือก อันนั้นมัน ไม่แต่ยังไงก็ตามผมคิดว่า มันมีหลักคร่าวๆอยู่แล้วไงฮะว่า ผมคิดว่ากรอบหลักการมันคือต้องประชาธิปไตยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมเห็นด้วยกับนิติราษฎร์ว่า คณะกรรมการที่จะมาเลือกเนี่ยก็มาโดยรายพรรคการเมืองคือจัดโควต้ากันมาเลย
อืม
ว่าพรรคการเมืองไหนมีโควต้าตั้งไหนจะมีเพราะฉะนั้นพรรคฝ่ายค้านเองเนี่ยนะครับ พรรคประชาธิปัตย์เนี่ย เขาก็จะได้โควต้าจำนวนหนึ่งอยู่แล้ว
อืม
นะครับคุณก็เลือกมาสี่3 คน 5 คนก็ถ้าคุณถูกเนี่ยคุณก็เอาไอ้3 คน 5 คนของคุณเนี่ยโฆษณาในหมู่ประชาชน นะฮะ ผมคิดว่ามันก็ คือผมคิดว่าอย่างนี้ผมคิดว่าวิธีการมีส่วนร่วมของประชาชนเนี่ยมันมีได้หลายแบบ
อืม
สสอาจจะเป็นแบบหนึ่งอาจ จะดีกว่าอาจจะตรงกว่าแต่ผมคิดว่าแบบอื่นก็ได้เหมือนกัน
แต่ดิฉันเป็นห่วงว่า25คนเนี่ยอาจารย์จากสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยแล้วชื่อจะมาจากไหนอะ
ครับ ก็ ให้พรรคเพื่อไทยเลือกนะผมไม่มายฮะ นะครับผม
แต่ว่าในสภาพที่เราเห็นทั้งคณะรัฐมนตรีแล้วก็อะไรต่างๆนี่ดิฉันคิดว่าก็ต้องหมายไว้บ้างเหมือนกันนะอาจารย์
เจ๊ ผมไม่มายฮะ
เหรอฮะ
ผมไม่ข้องใจเรื่องคุณนฤณีเอางี้ดีกว่า <laughs> ผมรับได้นะผมรับได้เพราะว่าผมนะพูดถึงเรื่องคุณนฤณีนิดนึงแล้วกันนะครับคุณนฤณีทวีสินผมคิดว่าเกณฑ์ของอเมริกามีปัญหา
เออ
นะครับเพราะว่านะฮะ การที่คุณนฤณีจะไปติดต่อ กับรัฐบาลซิมบับเวในทางที่รัฐบาลซิมบับเว เป็นรัฐบาลเป็นเผด็จการเนี่ยผมคิดว่า มันเป็นมาตรฐานที่ มันสองมาตรฐานอยู่ในตัว นะเพราะว่าถ้าเอาว่าใครก็ตามที่ติดต่อกับเผด็จการรัฐประหารเนี่ยนะครับให้อเมริกาแบนให้หมดเนี่ยนะครับผมว่านักการเมืองไทยชนชั้นนำของไทยเนี่ยนะถูกแบนสัก 90% ฮะเพราะว่าชนชั้นนำเราเนี่ยนะ
อืม
ติดต่อกับรัฐประหารหมดเลยเขาร่วมรัฐประหาร
ค่ะ
บ้างหนุนสนุนรัฐประหารบ้าง
ประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยอาจารย์
ประเทศไทยเราเองฮะ
ไม่อ๋อ
ประเทศไทยเราเอง
หรือ และประเทศเราเองด้วยเนาะ
ประเทศเราเองเนี่ยผมคิดว่า
ทั้งภายในและก็ข้างๆบ้านพม่าอะไรอย่างเงี้ย
ในภายในประเทศเราเองเนี่ยครับผมคิดว่าถ้านับคนที่เคยติดต่อกับรัฐประหารทั้งหมดนะครับเผด็จการทั้งหมดเนี่ยนะครับผมว่าชนชั้นนำไทยถูกแบน 90% มีพี่น้องประชาชนนะที่ไม่ถูกนะ
ค่ะ ค่ะ นะ <laughs> โดยเฉพาะคนใส่เสื้อแดง
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมคิดว่าถ้าเอามาตรฐานอย่างนี้เนี่ยนะครับ นะผมว่า คณะรัฐมนตรีพรรคประชาธิปัตย์ทั้งชุดนะฮะติดแบนหมดนะฮะ
ค่ะ
<laughs> เอางี้ดีกว่านะครับ
ก็ดิฉันก็ยังคลางใจนะว่า25คนนี้มันจะมีหน้าตายังไง
ผมก็เฉยๆเอางี้ดีกว่า
นะคะ แล้วก็
ไม่อีกอย่างคือผมมั่นใจนะว่า สมมุติว่า ผมมั่นใจในฝ่ายเพื่อไทยอย่างหนึ่งว่าถ้าประชาชนเคลื่อนไหวนะฮะแล้วก็มีข้อเสนออันแข็งแรงในการหนุนประชาธิปไตยเนี่ยผมคิดว่าเขาเบี้ยวลำบากเอาดีกว่าส่วนประชาธิปัตย์เขาเบี้ยวอยู่แล้วฮะคือไม่ว่าทำไงเขาก็เบี้ยวนะฮะผมก็เฉยๆฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะลองดูนะคะก็เป็นอีกหนึ่งข้อเสนอ
<laughs> นะครับ เป็นอีกหนึ่งข้อเสนอก็พิจารณากัน
นะแล้วก็ยังเปิดมันยังเป็นโอกาสที่เราจะต้องมาแสดงความคิดเห็นถกเถียงกันนะคะว่าข้อดีข้อเสียของแต่ละรูปแบบเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรนะคะช่วงนี้พักก่อนค่ะอาจารย์เดี๋ยวกลับมาพูดคุยกับ
ครับ ครับ ครับ
เราในประเด็นต่อไปในประเด็นของกรอบเนื้อหา
ครับครับครับ
นะรัฐธรรมนูญใหม่ฉบับนิติราษฎร์กันในช่วงที่2ค่ะ รัฐธรรมนูญฉบับนิติราษฎร์นะคะ อาจารย์พูดถึงรูปแบบไปแล้วนะ
ครับ
เราไปที่เนื้อหาเลยแล้วกันนะ
เนื้อหากันดีกว่า ครับ
เพราะว่ามันมีเรื่องราวมากมายอาจารย์ ไม่ได้ไปร่วมในงานใช่ไหมคะแต่ได้อ่านตามติดตามข่าวฟังคลิปบ้าง
ไม่ได้ไปครับไม่ได้ไป ได้อ่านได้ติดตามข่าวได้อ่านแล้วก็มีคนที่เป็นผู้ร่วมโทรมารายงานให้ทำ
<laughs> อย่างละเอียดรอบ
<laughs> อย่างละเอียดนะฮะ
อย่างละเอียดถี่ถ้วน
ครับ
อาจารย์คิดว่าเอาให้อาจารย์เลือกเลยว่าประเด็นที่อาจารย์คิดว่าแหมมันโดนใจมากๆเลยนะสำหรับข้อเสนอของนิติราษฎร์ในกรอบเนื้อหารัฐธรรมนูญฉบับใหม่นี่คืออะไร
ไม่อย่างนี้คือที่โดนใจมากเนี่ยนะครับคือไอ้เรื่องปฏิรูป112ก็พูดกันไปแล้ว
ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างอันนี้เนี่ยนะคณะนิติราษฎร์เนี่ยได้เสนอหรือผลักดันให้คณะครก112เนี่ยนะครับ
ค่ะ
คณะคกเนี่ยเขาทำไปนะครับคราวนี้เอาเฉพาะเรื่องอื่นๆที่นอกเหนือจากเรื่อง112หรือเรื่องปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม
ผมคิดว่าที่โดนใจมากที่สุดคือศาล
ค่ะ
คือหมายถึงว่าการเสนอให้ ศาล สูงจะต้องยึดโยงกับรัฐสภา
ค่ะ
นะครับจะต้องยึดโยงกับรัฐสภาคือหมายถึงว่า ตั้งแต่นี้ไปเนี่ยนะศาลจะต้องถูกกลั่นกรองโดยประชาชน
ค่ะ
นะครับ และยิ่งกว่านั้นก็คือว่า ศาลล่างคือศาลชั้นต้นนั้นควรจะต้องมีบุคลากรที่ อาชีพอื่นหรือคนอื่นเนี่ยเข้ามาร่วมอันนี้ผมชอบมากครับผมคิดว่านี่จะเป็นปมเงื่อนสำคัญในการปฏิรูปศาลนะครับ
นิดนึงไหมคะ
ได้ครับได้ครับ
ว่าทางนิติราษฎร์เขาเสนออะไรบ้าง
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องของศาลนะคะ ก็คือข้อแรกนะคะเขาบอกว่าผู้พิพากษาศาลสูงและตุลาการศาลสูงต้องได้รับการเสนอชื่อโดยคณะรัฐมนตรี
ดีครับ
และได้รับความเห็นชอบจากรัฐสภา
ครับอันนี้ดีมากเลยครับ
ใช่ไหมคะ ข้อที่2กำหนดให้มีผู้พิพากษาสมทบ
อืม
ที่ได้รับเลือกจากประชาชนหรือองค์ที่มีความชอบธรรมในทางประชาธิปไตยในระดับศาลระดับล่าง
ถูกนะฮะอันนี้นี่เป็นข้อเสนอที่ถูกต้อง
นะคะ คืออันนี้ก็จะมาทดแทนกับระบบลูกขุนที่พี่น้องประชาชน คือเรียกร้องอยู่เหมือนกันนะช่วงนี้นะคะ
ใช่ครับก็คือหลักการ
พอแม่อาจารย์เอาพิพากษาสมทบไม่ต้องเปลี่ยนแบบ
ผมคิดว่าดีฮะผมคิดว่าดีฮะดี
ความฝ่าอะไรนะพลิก
แต่นี่
เป็นระดับ
ก็พลิกว่า
ลูกขุนไปเลยคณะกรรมการที่ทำหน้าที่บริหารงานบุคคลของผู้พิพากษาและตุลาการต้องมีความเชื่อมโยงกับประชาชน
ถูก
คืออันนี้ก็น่าสนใจเพราะว่ามันมีคณะกรรมการรู้สึกจะเป็นชื่อคณะกรรมการตุลาการนะตามเป็นองค์กรตามรัฐธรรมนูญนะคะแต่ปรากฏไม่ยึดโยงกับอะไรกับประชาชนเลยนะก็มีการแต่งตั้งกันมาโดยศาลเอง
ถูกฮะ ถูกแล้วครับ ครับ ใช่ครับ
นะแล้วศาลก็ไม่ได้มาจากประชาชนก็เลยยิ่งอยู่ภายในองค์กรกันเหมือนกับสภากลาโหมเลย
อาจารย์หวานทราบใช่ไหมตอนนี้เนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ การเลือกเลื่อนหรือความเป็นไปเนี่ยในตำแหน่งผู้บริหารเนี่ยผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนั้นพวกเขาเลือกกันเอง
สรุปว่า หลายๆองค์กลไกของรัฐตอนนี้ถูกล็อกกุญแจไว้
ครับให้
นะ
อยู่ในมืออำมาตย์หมดนะครับ
ในมือนะคะคนถือกุญแจนี้มี อยู่นะคะ
นะ
ข้อสุดท้ายค่ะอาจารย์ปฏิรูปกฎหมายว่าด้วยกระบวนการได้มาซึ่งผู้พิพากษาตุลาการ นะคะการได้มานะคะซึ่งคงมีรายละเอียดเยอะนะคะอันนี้คงคือทางท่านอาจารย์เนี่ยคงจะ
ครับ ครับ
มีงานวิจัยอะไรมาประกอบแล้วล่ะเห็นชัดเลยนะคะเพราะว่าเรื่องกฎหมายว่าด้วยกระบวนการได้มาซึ่งผู้พิพากษาตุลาการและ กฎหมายที่ว่าด้วยหน่วยธุรการของศาล
ครับ
คือนี่ลงลึกมากเลยนะเพราะว่าธุรการหน่วยธุรการนี่ปกติเราก็คงไม่ได้คิดว่าจะต้องมาแก้ในรัฐธรรมนูญนะแต่ปรากฏว่า
ครับ แต่ผมคิดว่าควรจะต้องแก้ครับเพราะว่า
แสดงว่ามีปัญหาพอสมควรแล้วเราก็เห็นเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญนะคะ
ครับครับ
ก็ถือว่าเป็นข้อเสนออันนี้จัดเป็นข้อเสนอที่ก้าวหน้าไหมอาจารย์
ผมคิดเป็นข้อเสนอที่ดีมาก
ดีมาก
ดีมากมากนะฮะแล้วก็ถ้าหากสมมุติว่าเราสามารถจะผลักดันให้มีการปฏิรูปศาลตามกรอบนี้
ค่ะ
นะครับผมคิดว่าเราจะมีศาลสถิตยุติธรรมที่ เป็นศาลสถิตยุติธรรมของประชาชนอย่างแท้จริงที่ให้ความเป็นธรรมกับประชาชน
คณะนิติราษฎร์ได้เสนอนะคะในประเด็นของทหารนะคะบอกว่า หลักความอยู่บนหลักความสูงสุดของรัฐบาลพลเรือนเหนือทหาร
อันนี้ดีครับอันนี้
นะนี่คือหลักเลยนะคะ
เป็นไปตามหลักสากลของประเทศที่ก้าวหน้าทั้งหมดยกเว้นพม่าฮะ
พม่าเขากำลังขยับไปเรื่อยๆ
เขากำลังจะเปลี่ยนนะฮะ
เขาเดินก้าวหน้าแต่เรานี่กำลังถอยยังหยุดชะงักอยู่นะคะ
ใช่ครับ
ข้อเสนอย่อยนะคะก็คือ1นะกำหนดให้มีผู้ตรวจการกองทัพ
อืม
ที่แต่งตั้งโดยสภาผู้แทนราษฎร
อืม
อันนี้ดีใช่ไหมคะอาจารย์
ก็ดีครับก็ดีครับ
ปัจจุบันคือยังไม่มีนะตำแหน่งแบบนี้อันนี้เรามีแต่ผู้ตรวจการตามกระทรวงตรวจการแต่รัฐมนตรีใช่ไหมคะ
อันนี้ตำแหน่งนี้ไม่มี หรือตรวจการรัฐสภา
ค่ะ
ครับ
2ก็คือรับรองสิทธิและหน้าที่ของทหารในการปฏิเสธไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาที่ไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญและละเมิดกฎหมายอย่างชัดแจ้งและร้ายแรง
ใช่ครับดีครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยนะครับถ้าผู้บังคับ
รับรองสิทธิและหน้าที่
บัญชาหรือนายกคนไหนก็ตามเนี่ยที่สั่งทหารไปให้ยิงประชาชนเนี่ยนะเอา sniper ไปยิงหัวชาวบ้านเนี่ยนะครับ ฐานมีสิทธิปฏิเสธได้
ค่ะ
นะครับ
ค่ะที่จริงก็คือระบบราชการทั้งหมดนะอาจารย์
ครับ
มันมีการเขียนบังคับไว้ใช่ไหมคะว่าวินัยข้าราชการเนี่ยจะต้องปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา
ใช่ครับใช่ครับ
นะซึ่งอันเนี้ยมันก็ล็อกไว้เหมือนกันนะบางทีฉันก็ถูกติติงโดยเจ้าหน้าที่ธุรการอ่ะเขาจะบอกจริงๆอาจารย์ทำไม่ได้นะมันต้องทำปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาอย่างเดียวเลยนะซึ่งทั้งที่เราเห็นว่าคำสั่งบางอย่างเนี่ยมันมีปัญหานะมันไม่ชอบด้วยหลักหลายๆอย่างเนี่ยนะก็เขาจะมีการอ้างอย่างนี้ใส่เราตลอดนะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่างนี้ฉันคิดว่าไม่ใช่แค่เรื่องทหารนะ
ใช่ครับ
ทั้งระบบราชการเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวมันจะไปโยงเกี่ยวกับเรื่อง
ไม่
หน่วยราชการอื่นๆนะอาจารย์
แต่คราวนี้ไอ้หน่วยราชการอื่นๆเนี่ยมันยังไม่ร้ายแรงเพราะมันไม่ได้เกี่ยวกัน
ไม่เกี่ยวกับอาวุธใช่ไหม
ไม่เกี่ยวกับอาวุธไม่เกี่ยวการฆ่าประชาชนแต่ทหารเนี่ยนะมันเกี่ยวกับ
อืม ค่ะ
มันเกี่ยวกับการเข่นฆ่าสังหารประชาชนซึ่งประเทศไทยเนี่ยนะครับในระยะ ตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่สองเป็นต้นมาเนี่ยประเทศไทยเนี่ยนะครับเป็นประเทศหนึ่งในโลกนะครับที่มีเหตุการณ์ทหารฆ่าประชาชนบ่อยบ่อยที่สุดนะไม่นับพม่านะตั้งเอายกพม่าเสียนะครับประเทศอื่นๆที่เขาไม่ค่อยมีหรอกฮะ
อืม ค่ะค่ะ อืม
อาจารย์เคยได้ยินในสวิตเซอร์แลนด์มีไหมฮะ
ไม่มี
สวีเดนมีไหมครับ
มานานมีอยู่เมื่อสมัยก่อนมั้งอาจารย์จำได้เหมือนกับว่า
สวิตเคยมีเหรอผมไม่เคยคิดว่ามีนะ
มันมีสงครามกลางเมืองอะไรอยู่เหมือนกันนะใช่ไหมอาจารย์
อ๋อตั้ง 500น่าจะ500 ปีมั้ง
อะไร <laughs> ไกลเกินไป
<laughs> นะครับใหญ่เกินไปงั้นในส่วนมากพวกนั้นเขาฆ่าทหารด้วยกันเองฮะเขามันไม่ให้ยิงชาวบ้านฮะคือมันมีทหารสองฝ่ายรบกัน
ค่ะ เออ ค่ะ คือก็มีอย่างน้อยๆก็มีกำลังอาวุธนะ
นะ ใช่ครับ
อันนี้ที่ได้ยินจากคณะนิติราษฎร์เนี่ยวันนั้นเหมือนกันนะอาจารย์ที่พูดถึงเรื่องของการต่อต้านรัฐประหารเนี่ยนะคะปรากฏว่ามีการเขียนกำกับไว้ว่าการต่อต้านรัฐประหารนั้นให้กระทำในรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเนี่ยเขียนว่าต้องกระทำได้โดยสันติวิธีเท่านั้น
ครับ ครับ
นะคะซึ่งทางอาจารย์นิติราษฎร์เนี่ยบอกว่าหากว่าถ้าเรา มีการจำกัดความของคำว่ารัฐประหารให้ชัดเจนว่ามันเป็นการแย่งชิงอำนาจสูงสุดของประชาชนไป นะถ้าพูดเป็นคำแบบของอาจารย์มานิตจิตจันกลับเนี่ยก็คืออะไรฮะ
ครับ ปล้น
<laughs> ปล้นอำนาจเนี่ยโจร
ปล้นครับโจรทั้งนั้นเลยครับ
นะเป็นโจรเลยนะ ซึ่ง ในรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยนะคะ ทางนิติราษฎร์บอกว่า กำหนดให้ปวงชนชาวไทยมีสิทธิและหน้าที่ในการต่อต้าน โดยวิธีการใดๆต่อการแย่งชิง อำนาจสูงสุดของประชาชนนะคะบอกว่าเราจะต้องสามารถใช้วิธีการใดๆก็ได้ถ้าเกิดว่ามีกลุ่มที่จะมาแย่งชิงอำนาจสูงสุดไปจากประชาชนนะคะนี่ก็โอ้โหเป็นเข้มเลยนะคะเข้มมากข้อนี้นะคะแล้วก็ข้อที่3ในเกี่ยวกับเรื่องของพลเรือนเหนือทหารนะคะก็คือการแต่งตั้งโยกย้ายตำแหน่งระดับสูงในกองทัพ
ครับ ครับ ครับครับ
ให้เป็นอำนาจของคณะรัฐมนตรี ที่จริงมันไม่เป็นอยู่แล้วเหรอคะอาจารย์
ถูกครับ ไม่ก็ตอนนี้ไม่เป็นฮะตอนนี้ อยู่ในอำนาจสภากลาโหม
โดยเด็ดขาดเลยใช่ไหมคะ
ซึ่ง ประกอบด้วยผบ.เหล่าทัพต่างๆรัฐมนตรีกลาโหมเองเป็นเพียงหนึ่งเสียง ในที่ประชุมเท่านั้น
ซึ่งจำได้ว่าองค์คณะองค์ประกอบในสภานี่เยอะมากก็เป็นทหารทั้งนั้นเลยเหล่าทัพต่างๆใช่ไหม
ก็คือผบ.เหล่าทัพต่างๆก็ผบ.เหล่าทัพ3เหล่าทัพผบ.สูงสุดนะปลัดกระทรวงกลาโหมนะแล้วก็มีนะมี มีรัฐมนตรีกลาโหมเป็นเพียงหนึ่งเสียง
ค่ะแล้วทีนี้ต้องชื่อของผู้
นะครับ
นายทหารระดับสูงเนี่ยส่งมาที่คณะรัฐมนตรีไหมฮะหรือเข้าสู่สภาหรือว่ายังไงฮะหรือว่าไปลงพระประมาภิไธยเลย
ไม่ ผม คิดว่ายังไงก็ได้เอาขณะนี้จะมา
ใช่ใช่ค่ะ
ขณะนี้ ไม่ต้องผ่านสภา
ไม่ต้องผ่านอะไรเลย
ไม่ต้องผ่านสภานะฮะผมเข้าใจว่านายกเป็นคนรับสนองแต่หมายถึงนายกก็โดยมากก็ต้อง
ค่ะ รับสนองตามสภาไปสภากลาโหมไป
ตามสภากลาโหม
ค่ะ
คราวนี้ผมอยากจะกลับไปประเด็นเมื่อกี้นะครับเรื่องเกี่ยวกับทหาร คือผมคิดว่า มีทหารน้อยประเทศนักนะฮะ
อืม
ที่ เอาปืนมายิงประชาชนมือเปล่าเนี่ยนะฮะ
ค่ะอาจารย์นิติราชนะบอกว่าเนี่ยค่ะ ในรัฐธรรมนูญปัจจุบันเนี่ยมีการเขียนรัฐธรรมนูญว่าประชาชนมีสิทธิและหน้าที่ในการต่อต้านการแย่งชิงอำนาจแต่การต่อต้านนี้ เป็นการใช้โดยสันติวิธีเท่านั้นนะแล้วอาจารย์วรเจตน์เนี่ยได้ยกตัวอย่างบอกว่าคือรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเนี่ยมันได้ล็อกเอาไว้เหมือนให้ประชาชนเนี่ยต้องไปกราบเท้าทหารนะต้องไปนั่งสมาธิต่อหน้ารถถังอะไรแบบนี้นะคะถึงจะต่อต้าน การแย่งชิงอำนาจได้นะซึ่ง มันเป็นการภาพที่ทำให้เห็นว่าเหมือนกับประชาชนเนี่ยถ้าจะถูกแย่งชิงอำนาจไปเนี่ยวิธีการต่อสู้อย่างเดียวก็คือจะต้องเหมือนกับ ต้องไม่มีอาวุธอย่างเดียวอย่างนี้อาจารย์
ซึ่งผมคิดว่าอันนี้ผมคิดว่า ไม่ถูกนะฮะซึ่งผมเห็นด้วยอันหนึ่งก็คือสามารถใช้วิธีการต่างๆได้
ค่ะ
แต่ผมคิดว่ายังไงก็ตามเนี่ยก็ต้องระวังไว้ว่าเราต้องไม่พาประชาชนไปตายอย่างสูญเปล่า
ค่ะ ค่ะทางคณะนิติราษฎร์เขาเขียนไว้เลยค่ะอาจารย์บอกว่ากำหนดให้การแย่งชิงอำนาจสูงสุดของประชาชนเป็นความผิดอาญา
นะครับ ครับ
ภายหลังการรื้อฟื้นอำนาจที่ชอบธรรมกลับมาได้แล้ว
ครับ
ก็ให้ดำเนินคดีต่อบุคคลที่แย่งชิงอำนาจสูงสุดของประชาชนดังกล่าวโดยให้อายุความเริ่มนับตั้งแต่มีการรื้อฟื้นอำนาจความชอบธรรมนั้น
ดีมากเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
นะคะกำหนดไว้ละเอียดเลย
ในเกาหลีใต้เขาทำมาแล้วนะฮะคืออดีตประธานาธิบดีชุนดูวาน อดีตประธานาธิบดีโรแตวูสองท่านนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ได้รับเชิญไปอยู่ในคุกนะฮะแล้วผมจำไม่ได้ว่าออกมาหรือยังนะ
ค่ะ ค่ะ
หรือเพียงกรรมในคุกไปแล้วก็ไม่ทราบนะฮะ
ค่ะ
ก็นี่อันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีนะฮะเราได้จัดการ นะ เอาอดีตจอมเผด็จการทั้งหลายเนี่ยมาเข้าคุกนะฮะ นะครับ
และอาจารย์คิดว่า
ก็ ดังนั้นเนี่ยแทนที่จะได้เป็นประธานกรรมการปองดองเนี่ยนะครับก็ได้ไปอยู่เป็นเพื่อน
ค่ะ
พี่สุรชัย
<laughs> ไม่ค่ะไปอยู่แทนค่ะเพราะสุรชัยต้องออกมา
ไปอยู่แทน
<laughs> ในเร็ววันนี้ค่ะ
พี่สุรชัยนะฮะไปอยู่แทนคุณสมยศนะฮะ
ค่ะก็จริงๆตอนนี้มาตรการหลายๆอย่างออกมาเหมือนจะอาจารย์มองยังไงเนี่ยก็คงมีเวลาสั้นๆและให้อาจารย์ประเมินสถานการณ์ปัจจุบันนิดนึงเพราะว่ามันมีข่าวเกี่ยวกับ
ครับ
ความเคลื่อนไหวนะอย่างเช่น เข้าใจว่ามีทางท่านนายกเนี่ยไป ตรวจกองทัพอากาศเนี่ยนะปรากฏว่ารู้สึกบิ๊กตู่จะไม่ได้ไปด้วยอะไรเนี้ยท่านประยุทธ์จันทร์โอชาจะไม่ได้ไปหรืออะไรเงี้ยนะก็มันมีลักษณะอย่างนี้แล้วก็ทางพันธมิตรเนี่ยค่ะเขาออกมาแล้วนะคะโดยนายสนธิลิ้มทองกุลเนี่ยนะคะบอกว่า
ครับ ครับ
ได้ออกมาร่วมกับแกนนำพันธมิตรนะคะแล้วก็มี ออกมาพูดนะบอกว่าทหารอย่านั่งเฉยรีบออกมาปฏิวัติเสีย แล้วพันธมิตรทั่วประเทศจะออกมาร่วมกับทหารยึดประเทศไทยคืน
อืม
จากไอ้พวกชั่วๆ <laughs> ไม่รู้ไงก็เท่านี้แหละครับพี่น้องนี่นะนี่นายสนธิลิ้มทองกุล นั้นให้อาจารย์ประเมินสถานการณ์หน่อยว่าอย่างตอนนี้นะข้อเสนอของนิติราษฎร์ออกมาแล้วก็มีการชัดเจนเลยว่ามุ่งไปที่การลบล้างผลพวงจากรัฐประหารป้องกันรัฐประหารในอนาคต
ครับ
แล้วก็ยังมีพี่น้องประชาชนส่วนหนึ่งเนี่ยออกมา รวบรวมรายชื่อเพื่อที่จะเสนอให้ทางท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะคะ
ครับ
ลงสัตยาบันกับ ลงสัตยาบันเพื่อรับรองศาล ICC
ครับครับก็ดีครับผมคิดว่า
นะคะ อันนี้ทั้งหมดเนี่ยมันก็มุ่งไปที่เรื่องของเป็นความเร่งด่วนไหมคะอาจารย์ในการที่จะต้องมา ป้องกันป้องปรามรัฐประหารกันเนี่ย
ผมคิดว่าไม่ใช่ด่วนปานนั้นฮะ ผมท้าคุณสนธิลิ้มทองกุลนะว่าทำไม่ได้
ค่ะ
แล้วผมคิดว่าไม่มีใครทำ
ค่ะ
นะวันนี้เนี่ยนะครับไม่มีสถานการณ์และไม่มีความชอบธรรมใดๆ ที่จะทำให้ทหารยึดอำนาจในวันนี้
อืม
หรือพูดใหม่นะฮะว่าถ้า กองทัพเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามประยุทธ์จันทร์โอชาหรือใครก็ตามยึดอำนาจในวันนี้เนี่ยนะครับพวกเขาพังเอง
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยนะฮะ ผมไม่กลัวก็ไม่วิตก นะเพราะว่าไม่มีสถานการณ์รัฐประหาร
อืม
ไม่มีเหตุการณ์ใดๆที่ นะที่จะให้ก่อให้เกิดความชอบธรรมของการรัฐประหารได้เลยในวันนี้
ค่ะ
นะครับการเคลื่อนไหว เรียกร้องให้แก้มาตรา 112 นั้นเป็นไปตามขั้นตอนประชาธิปไตยทุกประการนะไม่มีเรื่องใดๆที่เป็นละเมิดนะฮะพระเกียรติของสถาบันพระมหากษัตริย์นะฮะ นะเพียงแต่ว่าเราป้องกันไม่ให้คนเอาข้ออ้างอันนี้เนี่ยนะมาทำร้ายประชาชนผู้บริสุทธิ์แล้วมันจะผิดตรงไหนฮะ
ค่ะ นะก็คือพันธมิตรเนี่ยก็พยายามเหมือนกับพยายามกำลังหาเงื่อนไขที่จะออกมาหรือเปล่าจ๊ะ
ครับอันนี้ผมไม่ทราบนะฮะแต่ว่าผม ไม่ค่อยให้น้ำหนักกับพวกเปลี่ยนอุดมการณ์นะอันนี้ดีกว่า <laughs> ผมก็เฉยๆนะฮะ
<laughs> ค่ะ นะเพราะฉะนั้นก็
นะครับ ก็คือ
เรียนก็เห็นว่า112แล้วก็ขยับไปตั้ง สัปดาห์ที่2แล้วค่ะอาจารย์นะคะไม่เห็นพันธมิตรออกมาเลยค่ะ
ก็ ไม่ก็อันนี้แล้วแต่เขาฮะอันนี้นะฮะ ผมเชื่อปล่อยก็คือจริงพวกเขาเนี่ยเหลือน้อยมากน้อยมากจน ไม่มีผลอะไรกับสังคมแล้ว
ค่ะคุณสนธินะคะบอกว่าอีกไม่ การออกมาครั้งนี้ของพันธมิตรนะคะเขาบอกว่าถ้าออกมานะต้องชนะอย่างเด็ดขาดจะไม่มีการตีงูให้กากิน และจะไม่มีการที่จะให้พวกแมลงสาบมาตีกินพวกเราอีกเขาก็ไม่มันก็ไม่อยู่กับแมลงสาบแล้วนะ
เขา เพ้อฝันมากอะ
ค่ะ
พวกเขาถ้าไม่มีแมงสาบช่วยนะฮะก็ดูอย่างที่เขารณรงค์โหวตโนกันนะฮะมานับเสียงกันเลยผมคิดว่าพวกเขาแพ้คุณชูวิทย์นะ
ค่ะ <laughs> นะคะเพราะฉะนั้นประชาชนก็ไม่ต้องกังวลขอให้เดินหน้าในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ใช่ไหมคะอาจารย์อย่างมั่นคงหนักแน่นนะคะ
นะครับ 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 ใช่ครับเรานะผมคิดว่าเรา
คือกฎหมายตัวใดนะคะที่คิดว่าเป็นปัญหาก็ต้องนำเสนอเพื่อที่จะขอแก้ไข
ก็ทำตัวนะ และก็ผมยืนยันว่าสิ่งที่พวกเราทำทั้งหมดนี้เนี่ย
ไม่ต้องกลัวใช่ไหมคะ
เป็นไปตามหลักประชาธิปไตย
ค่ะ
นะครับเราไม่ได้ทำอะไรผิดหลักประชาธิปไตย สากลเลยนะเราทำในสิ่งที่ถูกต้องเราก็ผลักดันโดยเป้าหมายจะให้ประเทศไทยเป็นประชาธิปไตยสมบูรณ์
ค่ะ ค่ะ
ครับดังนั้นจึงไม่มีอะไรผิดครับ
ค่ะแล้วก็การไปลงชื่อแก้กฎหมาย112ผิดไหมอาจารย์
ไม่ผิดครับไม่มีอะไรผิดเลยนะครับ
ค่ะ <laughs> นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอเชิญชวนพี่น้องนะคะเพราะว่าเอกสารก็มีอยู่ที่สถานีเอเชียอัปเดตชั้น 5 ค่ะอาจารย์สามารถไปขอรับแบบขอก1นะคะเพื่อแก้ไขกฎหมาย
ครับครับ
เพื่อการนำไปสู่การปฏิรูปกฎหมายมาตรา112นะคะ
ครับ
แล้วก็เอกสารที่จะประกอบคำอธิบายทั้งหมดนะคะก็ฝากไว้ที่เอเชียอัปเดต
อีกจะอัปเดต
หาชั้น 5 นะคะ
แล้วก็เดี๋ยวก็จะไปฝากที่ Red Power เพิ่มเติม
มีนะคะแล้วก็บ้านออฟฟิศของคุณแม่น้องเกดนะก็จะวางอยู่เรื่อยๆค่ะอาจารย์
นะครับ ก็มีใช่ไหมครับ โอเคครับครับ
อัปเดตข่าวสักนิดนึงนะว่าคุณสุรชัยด่านวัฒนานุสรณ์นะคะล่าสุดเลยค่ะอาจารย์นะคะก็คือ ขณะนี้นะคะ DSI นะคะ ได้สรุปสำนวนและมีความเห็นสั่งฟ้องนายสุรชัยด่านวัฒนานุสรณ์นะคะอีกหนึ่งคดี
ครับ
นะคะโดยเป็นคดีที่เหตุเกิดที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ
ครับ
ก็ยังคงต้องไปให้กำลังใจท่านอยู่นะคะแล้วก็ขณะนี้คุณสมยศพฤกษาเกษมสุขก็ได้ถูกย้ายกลับมาที่
ได้ครับดีครับ
เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครแล้วเชิญชวนไปเยี่ยมกัน
ดีครับโอเคครับได้ครับ
แล้วไปเยี่ยมอาจารย์สุรชัยนะเพราะนี่โดนอีกหนึ่งคดีเรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับได้ครับครับ
นะคะค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะวันนี้รายการห้องเรียนประชาธิปไตยหมดเวลาแล้วนะคะกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ